Channel นายทาลอต Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ การวิเคราะห์คนที่มีลายมือตัดผ่าฝ่ามือนะคะ การที่คนเรามีเส้นลายมือที่มันแตกต่างจากคนอื่น หลายๆคนคงกังวลว่าอาจจะไม่ดีหรืออาจจะเกิดอะไรที่มันแปลกและแตกต่างจากชีวิตโดยทั่วๆไปนะคะ ปกติแล้วคนเราก็จะมีลายมือเนี่ยที่แบ่งออกเป็นสามเส้น คือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจนะคะ แต่ทีนี้สำหรับคนที่มีลายมือตัดผ่ากลางฝ่ามือหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า cement line นะคะ ก็คือมีเส้นชีวิต เส้นสมองนะคะ แล้วก็เส้นใจที่มาชนกันกับเส้นสมอง แบบนี้เหมือนกับเป็นการมีเส้นลายมือที่ตัดผ่าฝ่ามือเป็นท่อนบนและท่อนล่างแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์นะคะ ลายมือของคนที่เป็นเคส cement line ลายมือที่ตัดผ่า ตัดผ่าฝ่ามือนะคะ เส้นชีวิตเขาเกิดขึ้นมาค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงลงไปถึงส้นมือนะคะ แต่ว่าเส้นชีวิตนั้นไม่ขาดก็ถือได้ว่าเส้นทางชีวิตนั้นไม่ได้ขรุขระหรือไม่ได้เกิดอุปสรรคปัญหามากนัก เหมือนกับเราเดินไปบนถนนนะคะ ที่มันไม่ได้มีหลุมมีบ่อ ที่มันไม่ได้เป็นถนนที่ขาดนะคะ มีน้ำผ่ากลางถนนให้ต้องยากลำบากในการลุยน้ำนะคะ ดังนั้นถือได้ว่าเส้นชีวิตที่ไม่ขาดนะคะ ไม่ได้มีเกาะแก่งหรือข้อบกพร่องใดๆ ก็หมายถึงชีวิตที่ดำเนินไปตามปกติราบรื่นนะคะ เหมือนคนปกติทั่วไปไม่ได้เจออุปสรรคหรือปัญหาอะไรมากมาย ต่อไปเรามาดูเส้นสมอง เส้นสมองที่เกิดพร้อมๆกับเส้นชีวิตนะคะ แล้วก็ลงมาแบบนี้ เส้นสมองที่เกิดรวมกันกับเส้นชีวิต หมายถึงคนที่มีความผูกพันกับครอบครัวนะคะ และเส้นสมองเส้นชีวิตที่เกิดขึ้นค่อนข้างสูงนะคะ ไปในเนินพฤหัสนะคะ เนินนี้ใต้นิ้วชี้ ก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ แล้วก็มีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองได้นะคะ เพราะว่าเส้นนี้เกิดบนเนินแห่งคุณธรรม ก็เป็นเนินแห่ง ความไฟดีนะคะ เส้นสมองนะคะที่ยาวมาแล้วลงไปแบบนี้นะคะและมีเส้นใจมาชนในราวๆนี้ช่วงอายุราวๆสี่สิบนะคะประมาณนี้โดยราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะคะ เป็นช่วงที่ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ สมองเส้นสมองกับเส้นใจมารวมกันในช่วงราวๆอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บ่งบอกว่า กระบวนการต่างๆในชีวิตเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นอาจจะเป็นคนที่ มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดฉับไว นะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะทำอะไรแบบจริงๆจังๆนะคะซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามปกติธรรมดานะคะ ไม่ได้มีความกระตือรือร้นหรือว่ามีเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนมากนักแต่เมื่อมาถึงในจุดที่เส้น สมองกับเส้นชีวิตมาชนกันในอายุราวๆ สี่สิบถึงสี่สิบห้า อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการศึกษาการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตคู่ความสัมพันธ์ครอบครัวนะคะซึ่งทำให้ชีวิตนั้นเปลี่ยนแปลง มันก็จะเริ่มจาก การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับจิตใจแล้วก็ความคิดก่อนแล้วทำให้เกิดการกระทำนะคะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เป็นคนที่บ้างานมากขึ้นเป็นคนที่กระหายถึงความประเอ่อการประสบความสำเร็จนะคะอาจจะเป็นคนที่ เปลี่ยนชีวิตไปอีกรูปแบบแนวหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะนะคะการกระทำและสมองจะมารวมเป็นเป็นจุดเดียวกันนะคะก็บ่งบอกว่าอาจจะคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังซึ่งสิ่งที่คิดนั้นนะอาจจะเกิดมาจาก ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทาง ความสัมพันธ์หรือความรักหรือจิตใจที่ได้รับการกระทบกระเทือนหรือแรงบันดาลใจบางสิ่งบางอย่างทำให้เกิดการกระทำที่ ต้องการให้บรรลุเป้าหมายต้องการให้ประสบความสำเร็จมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังอย่างเอาจริงเอาจังมุทะลุดุดันนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ประกอบกับมีเส้น มีเส้น วาสนามาตัดด้วยพอดีเลยนะคะตรงนี้มีเส้นวาสนามาตัดด้วยนะคะก็เลยทำให้จุดนี้ถือได้ว่าเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ ดูจากลักษณะของการเปลี่ยนแปลงแล้วช่วงอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เส้นสมองเส้นใจแล้วก็เส้นวาสนาเนี่ยมาบรรจบกันในลักษณะแบบนี้แล้วก็ผ่านขึ้นไปแบบนี้นะคะขึ้นไปถึงตรงนี้เลยด้วยซ้ำนะคะก็จะบ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงของการทำงาน การงานที่เปลี่ยนทำให้ความคิดเปลี่ยน ทำให้ความรู้สึกเปลี่ยน ทำให้การกระทำเปลี่ยน ทำให้การใช้ชีวิตและการทำงานเปลี่ยนไปนั่นเอง เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต แบบหักเห หักมุม เปลี่ยนแบบ ไม่ไม่เหมือนเดิมเลย ก่อนอายุ สี่สิบ หรือก่อนอายุ สี่สิบห้า ชีวิตนั้นไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ ชีวิตเปลี่ยนไป บางคนอาจจะเอ่อกลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องมา ทำมาหากิน บางคนอาจจะเกิดวิกฤตในชีวิตแล้วก็ ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ หรือ เปลี่ยนอาชีพใหม่ นะคะ จากเคยอยู่กับบ้านก็ออกมาทำธุรกิจทำงานนอกบ้านต้องมาใช้ชีวิตมาต่อสู้มามีความมุ่งมั่นนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัว ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ และเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นวาสนาเนี่ยเกิดมาจาก เส้นวาสนาเกิดจากบริเวณแถวแถวส้นมือ ซึ่งก็ถือได้ว่าอยู่ในบริเวณของเนินเนปจูนนะคะ ซึ่งเป็นเนินแห่งความฟลุก เนินแห่งโชคดีนะคะ ดังนั้นถือได้ว่า เป็นคนที่จะประสบความสำเร็จได้ การงานที่มีความมั่นคง การงานที่ มัน ผ่านอุปสรรคปัญหา แต่ว่ามันจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วเส้นวาสนาที่ยาวพุ่งไปแบบนี้ก็คือ มีอาชีพการงานแล้วก็รายได้ที่ ค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่มีอะไรที่ขาดตอนนะคะ เข้ามาเรื่อยๆ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาในธุรกิจการงาน หรือ ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองรายได้ แต่ก็ไม่ย่อท้อ สู้กัดฟันสู้นะคะ แล้ว สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จ แต่กว่าจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ ก็ยากลำบากหน่อยเพราะว่าเส้นวาสนาผ่านบริเวณ ที่ราบอังคารนะคะ หรือว่า บริเวณแห่งความลำบากนะคะ แล้วจึงผ่านขึ้นไปบนเนินเสา แล้วพอไปบนเนินเสาเนี่ย มันจะเป็นเนินแห่งความอดทนนะคะ ความช้า ความอดทน ความเพียรจึงจะประสบความสำเร็จนั่นเอง แต่ยังไงก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่า เขามีเส้นที่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปบริเวณ เนินพุธ คือเป็นคนที่มีหัวทางด้านธุรกิจการค้านะคะทำมาค้าขายได้ แต่อาจจะไม่ได้ทำ แบบ ครั้งเดียวอาชีพเดียวหรือลงทุนครั้งเดียวแล้วรวยเลย อาจจะมีล้มลุกคลุกคลานนะคะ จนจะประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจการค้าการขายได้ ก็คงจะต้องอาจจะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ เปลี่ยนไปขายของหลายอย่าง หรือว่าปรับกลยุทธ์หลายๆอย่าง เพราะเจออุปสรรคเจอปัญหา จนประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าลายมือเนี้ยนะคะ เป็นลายมือ ที่ ตัด ฝ่ามือแต่ก็จะร่ำรวยได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดมีเป้าหมาย แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำได้ยาวทำได้นาน มีความเพียรพยายาม แล้วก็มีความคิดที่จะทำธุรกิจการค้าการขาย อาจจะทำงานสองอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ เลยทำให้เขาเนี่ยร่ำรวยได้ประสบความสำเร็จได้ แต่ก็ต้องเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อย จึงจะ ประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอต Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ